มีใครเคยปั่นจักรยานจนหลงทางบ้างไหมคะ แต่ย้อนเวลาไปกับน้องเมมไม่หลงแน่นอน วันนี้น้องเมมจะพาย้อนไปสู่วันที่โลกเริ่มจดจำจักรยานอย่างเป็นทางการ กับรายการวันนี้มีอดีตค่ะ วันนี้มีอดีต ในวันที่ 26 มิถุนายน พศ 2362 หรือคศ 1819 มีการจดสิทธิบัตรเชิงพาณิชย์สำหรับจักรยานเป็นครั้งแรกในประเทศอังกฤษ จักรยานในยุคนั้นยังไม่มีแป้นเหยียบ ต้องใช้เท้าไถกับพื้น เรียกว่า dandy horse หรือจักรยานไม้ แม้จะดูโบราณแต่แนวคิดของการเดินทางด้วยสองล้อก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาจักรยานที่เราใช้กันทุกวันนี้ จากการใช้เท้าไถสู่ระบบเกียร์ล้ำยุค จากของเล่นคนรวยกลายเป็นพาหนะประชาชนทั่วโลก จักรยานไม่ได้แค่เปลี่ยนการเดินทาง แต่มันเปลี่ยนวิธีที่คนเข้าถึงโลกไปตลอดกาล รู้อดีตต่อยอดอนาคต ส่วนเรื่องของเราขอต่อยอดไปตลอดชีวิตได้ไหม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็ subscribe ก่อนที่น้องเมมจะปั่นไปไกลเกินตามทันนะคะ